หากคุณกำลังมองหา bar and ค็อกเทลที่ราคาสมเหตุสมผลแต่วิวหลักล้าน คุณต้องไม่พลาดคลิปนี้ เพราะเราจะพาคุณไปรู้จักกับ สามสี่สอง bar bar ที่จะเติมพลังชีวิตของคุณด้วยบรรยากาศสุดพรีเมียม ไม่ต้องบินไปไกลถึงอิตาลี เพื่อนั่งบาร์ดูพระอาทิตย์ตกที่แม่น้ำเมืองเวนิส แต่ที่ สามสี่สอง bar เรารังสรรค์บรรยากาศระดับโลกไว้ให้คุณที่นี่แล้ว กลับมาพบกันอีกครั้งกับพวกเรา L Society ในรายการ L The Rock รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัส bar and ค็อกเทลระดับ ห้า ดาวในดวงใจของพวกเรา คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง มิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด และสำหรับวันนี้ก็พิเศษสุดๆ แบบที่เราได้บอกไปช่วงต้นรายการค่ะ เพราะคำว่าบรรยากาศระดับโลกนั้นเป็นคำที่ไม่เกินจริงเท่าไหร่นัก เพราะชาวต่างชาติจากหลายมุมโลกต่างเดินทางมาเยือนที่บาร์นี้ สามสี่สอง bar บาร์ที่เป็นโซน rooftop เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คุณสามารถนั่งดูพระอาทิตย์ตก ผสมกับเรือที่แล่นผ่านแม่น้ำไปมา หากคุณมองไปทางด้านขวามือ คุณก็จะได้เห็นวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ทางด้านหน้าคุณก็จะเป็นพระบรมมหาราชวัง ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นสะพานพระรามแปด นอกเหนือจากบรรยากาศวิวทิวทัศน์แล้ว คุณจะยังเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงที่มีความพอดีเข้ากับสไตล์ของบาร์ เสมือนว่าบาร์แห่งนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ที่ผู้กำกับได้รังสรรค์ช่วงเวลาของหนังที่สุดแสนจะพอดี ในการปล่อยความรู้สึกในแต่ละช่วงเวลาที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมค่ะ เรียกได้ว่า สามสี่สอง bar นั้นเหมาะกับการ hang out รวมถึงคู่รัก ที่อยากจะมานั่งพูดคุยสนทนา หรือกระชับความรู้สึกของกันและกัน โทรศัพท์ที่คุณติดตัวมานั้น จะมีหน้าที่แค่หยิบขึ้นมาถ่ายรูป เพราะคุณแทบไม่ต้องเล่นมันเลย ระหว่างที่คุณนั่งอยู่ที่นี่ นอกจากบรรยากาศวิวที่สวยงามแล้ว เครื่องดื่มที่นี่ก็เป็นจุดขายสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ถ้าถามถึง signature ที่คุณพลาดไม่ได้เลยแล้วก็ เราขอแนะนำกับ สาม เครื่องดื่มสุดพรีเมียมที่ L Society การันตี เริ่มกันที่แก้วที่หนึ่ง Pandemonium Cocktail ค็อกเทลที่มีสีส้มสดใส บวกกับ glitter ที่หมุนวนอยู่ทั่วแก้ว ทำให้เกิด texture ที่สวยงาม โดยความพิเศษของค็อกเทลตัวนี้จะอยู่ที่ไซรัปค่ะ ทางร้านจะนำเสาวรสและใบเตยมาทำเป็นไซรัป ส่วน base จะเป็นวอดก้า แล้วนำมาผสมกับเหล้าตัวอื่นๆ ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่น ทานง่าย ไม่ได้มีรสชาติของเหล้าที่แรงมากนัก แถมยังหอมกลิ่นใบเตยอีกด้วยนะคะ และเมนูที่สอง The Daily Cocktail ค็อกเทลฝรั่งแช่บ๊วยที่ให้ความรู้สึกคลาสสิก base ของค็อกเทลตัวนี้จะเป็นจินค่ะ ดื่มแล้วให้ความรู้สึกเหมือนเราทานฝรั่งแช่บ๊วยอยู่จริงๆ ผงบ๊วยที่ขอบแก้วก็ช่วยให้ได้รสสัมผัสเปรี้ยวที่ตัดกับรสของจินด้วย ค็อกเทลตัวนี้มีความประยุกต์กับร้านผลไม้รถเข็น ยกระดับให้ตัวค็อกเทลน่าค้นหาและมีเสน่ห์แบบไทยๆมากเลยค่ะ ตัวสุดท้าย Cloudy ต้มยำ เมื่อคุณดื่มเข้าไปแล้วจะให้รสเผ็ด แต่ก็ไม่ได้รุนแรงเกินไป เพราะจะถูกตัดรสชาติให้นุ่มขึ้นด้วยไข่ขาว แล้วตามมาด้วยรสของ base ที่เป็นวอดก้า หอมกลิ่นเครื่องสมุนไพรโดยเฉพาะมะกรูด นั่นเลยทำให้กลิ่นของวอดก้าเจือจางลงไป ใช้คำว่าแปลกแต่ดี เป็นประสบการณ์ใหม่ของค็อกเทลที่มีความเป็นไทยอยู่เต็มเปี่ยมเลยล่ะค่ะ นอกจากเครื่องดื่มสุดชิลแล้ว ที่นี่ก็มีอาหารที่เข้ากับเครื่องดื่มและบรรยากาศได้อย่างลงตัวด้วยนะคะ และเมนูแรกที่เราจะแนะนำก็คือ Beef Burger with Bacon เบอร์เกอร์เนื้อนุ่มๆ รสชาติกลมกล่อมลงตัว ที่สอดแทรกมาพร้อมกับเบคอนกรอบๆราดด้วยชีส ทานคู่กับแตงกวาดองและเฟรนช์ฟราย มันเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆเลยค่ะ ต่อมาเมนูที่สอง Grilled Australian Wagyu Beef with Spicy Sauce เนื้อวากิวที่ถูกย่างมาด้วยความสุกที่กำลังพอดี ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรพิเศษของทางร้าน ขอบอกเลยว่าอร่อยลงตัวที่สุด แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ว่าเมนูนี้ควรจะสั่งคู่กับเครื่องดื่มนะ มันจะเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยค่ะ และเมนูสุดท้าย Grilled Sausage with Mashed Potato ไส้กรอกสี่รสชาติสี่สไตล์ เสิร์ฟพร้อมกับซอสมัสตาร์ดและน้ำจิ้มแจ่ว ตัวไส้กรอกเนื้อแน่น มีการปรุงรสชาติในไส้กรอกค่อนข้างดี ทานเปล่าๆก็ยังได้ แต่ส่วนตัวแอดเองชอบจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วมากกว่าค่ะ และอย่าลืมทานคู่กับมันบดด้วยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ว่านอกเหนือจากเครื่องดื่มและเมนูอาหารที่เราแนะนำไปนั้น ทางร้านยังมีอีกหลายเมนูสุดพรีเมียม ที่พร้อมจะรังสรรค์ให้กับคุณผู้ชมได้เลือกทานเลยนะคะ และถ้าหากว่าใครอยากมา สามสี่สอง bar ก็อย่าลืมโทรมาจองล่วงหน้ากันด้วยนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันหยุด โต๊ะจะเต็มแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่จะเอารถยนต์ส่วนตัวมา ให้จอดที่อาคารจอดรถของวัดระฆัง หรือซอยอรุณอมรินทร์ สิบแปด แล้วโทรมาที่เบอร์ร้าน หรือเบอร์โรงแรมก็ได้ค่ะ ทางร้านจะมีรถรับส่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนของอาคารจอดรถก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ หรือท่านใดที่มารถสาธารณะ ก็ให้ลงหน้าซอยวัดระฆัง แล้วโทรมาที่ร้าน ทางร้านก็จะมีรถออกไปรับค่ะ คนที่มาทางเรือโดยสารก็ให้มาขึ้นที่ท่าวังหลัง แล้วเดินเข้าวังหลังซอยหนึ่งมา สองร้อย เมตร ก็จะถึงโรงแรมเลยค่ะ เมื่อมาถึงโรงแรม คุณก็เดินเข้ามาด้านใน แล้วกดลิฟต์ไปที่ชั้นห้า เพียงเท่านี้ คุณก็จะเจอร้าน สามสี่สอง bar บาร์ลับสุดโรแมนติกแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่ได้ไปใช้บริการที่ร้าน สามสี่สอง bar แล้วบอกว่าตามมาจากช่อง L Society ทางร้านก็จะให้ส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งบิลด้วยนะ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เรารีวิว bar and ค็อกเทลที่ไหนเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะ แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ เพราะเราไม่อยากให้คุณพลาดความรู้สึกดีๆ ที่การันตีจาก L Society ค่ะ